ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ตากับยายของลูกมีอาชีพทำสวนส้ม มีบุตรด้วยกัน5 คน ตาเป็นคนใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ชอบทำบุญ นอกจากนี้ยังเป็นหมอแผนโบราณรักษาโรคชาวบ้าน คุณตาชอบเลี้ยงปลากัดเลี้ยงให้คนอื่นเอาไป กัด เลี้ยงขายพอได้เงินค่าเลี้ยงปลากัดมาก็เอาไปซื้อยามารักษาโรคให้ชาวบ้าน โดยไม่คิดค่ารักษาคือรักษาให้ฟรีๆอยู่มาวันหนึ่งตาก็บ่นว่าไม่สบายตัวและร้อนข้างในจึงนำไปส่งโรงพยาบาล อยู่ได้คืนเดียวก็เสียชีวิตเนื่องจากลำไส้ทะลุรวมอายุได้90 ปียายเป็นคนขยัน ซื่อสัตย์ใจดีชอบทำบุญทำทาน เวลามีเทศกาลงานบุญนอกจากจะทำอาหาร ทำขนมต่างๆไปวัดแล้ว ยังชอบเผื่อแผ่แจกจ่ายญาติมิตรด้วยเรียกว่าทำกันเป็นหม้อใหญ่ๆเลยทีเดียว แต่จากนี้ยายยังเป็นช่างขนมไทยไทยอีกด้วย โดยเฉพาะทำจากไข่เช่นทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนและขนมหม้อแกงเวลาลูกใครจะบวชหรืองานเผาศพเขามักจะให้ยายไปช่วยทำขนมให้เขาอยู่เป็นประจำหลังจากคุณตาเสียชีวิตแล้ว20 กว่าวันโรคหัวใจโตของยายซึ่งเป็นมาแล้ว2 ปีก็กำเริบหนัก อาการก็ทรุดลงเรื่อยๆจนเสียชีวิตด้วยอาการสงบที่โรงพยาบาล รวมอายุได้75 ปีตอนนี้ตากับยายยังมีชีวิตอยู่แต่ได้แบ่งสมบัติให้ลูกทุกคน แม่ของลูกเป็นคนเล็กตากับยายจึงแบ่งที่ดินให้ประมาณ3 ไร่ พร้อมในบ้านหนึ่งหลังที่ตายายอาศัยอยู่เมื่อลูกๆทุกคนแต่งงานก็ย้ายออกจากบ้านหลังนั้นไป รวมทั้งแม่ของลูกด้วย ยกเว้นลุงคนที่สองที่ยังอยู่บ้านหลังนี้ หลังจากที่ตากับยายตายไปแล้วประมาณ10 ปี ลุงซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ก็ย้ายออกไป แม่จึงย้ายเข้ามาอยู่พร้อมกับครอบครัว เราจึงมีบ้าน2 หลัง จากนั้นแม่ก็ทำบุญเลี้ยงพระเพื่อเป็นสิริมงคลและอุทิศส่วนกุศล ให้เจ้าของสมบัติคือคุณตากับคุณยายด้วย ในตอนนั้นตัวลูกอายุ18 ปีเพิ่งจะเข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่ง ที่บ้านจัดงานทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในโอกาสที่แม่ของลูกได้รับมรดกมาจากตายายที่เสียชีวิตแล้ว มีเพื่อนชายข้างบ้านคนหนึ่งก็ได้มาร่วมงานด้วย ตอนนั้นเขาอายุ23 ปี จบปวช.แล้วแต่ไม่ได้เรียนต่อหรือทำงานเพราะไม่สบาย เป็นโรคประสาทจึงอยู่บ้านเฉยๆ เราจึงรู้จักกัน หลังจากนั้นก็ไปมาหาสู่กันเรื่อยๆช่วงจะคบกันอยู่นี้เขาเล่าให้ลูกฟังว่าที่เขามีอาการอย่างนี้ก็เพราะในสมัยที่เขาเรียนอยู่ปวช.อายุประมาณ17 ปี เขาได้ไปเที่ยวป่าที่จังหวัดสุโขทัย และก็พลัดหลงกับเพื่อน พลัดหลงกับเพื่อนๆจนค่ำแล้ว ก็ยังหาทางออกจากป่าไม่ได้ คืนนั้นเขาจึงได้ขึ้นไปอยู่บนเนินดินที่สูงเพื่อให้ปลอดภัยจากสัตว์ป่า และไม่ได้หลับนอนเลยทั้งคืน เพราะได้พูดคุยกับใครก็ไม่รู้ ซึ่งเขา <laughs> ไม่รู้จัก และยังมีสัตว์ต่างๆมานั่งฟังเขาคุยด้วย <laughs> จนถึงเช้าพอกลับมาบ้าน ก็เริ่มมีอาการ ทางประสาท นอนไม่หลับ ทางบ้านคิดว่าผีเข้า จึงพาไปหา คนทรง หลวงพ่อพรหม คนทรงบอกว่า บอกไปตามหลักวิชาตามที่เขาถนัด ว่ามีกุมารทองสององค์ อยู่ในตัว กุมารทั้งสององค์นี้คืออดีตวิชาของเขาที่แม่ของเขาเคยแท้งมาสองครั้ง ชื่อกุมารจิและกุมารเวท อาการเขาก็กำเริบขึ้นเรื่อยๆคือไม่กินไม่นอนพูดคุยกับคนแปลกหน้า และเอ่ยถึงกุมารทองสององค์อยู่บ่อยๆว่าเป็นคนดี และช่วยเหลือเขาไม่ตายในป่าอีกทั้งตอนมีอาการยังชอบสูบบุหรี่จัด ชอบแจกของ เช่นบุหรี่ เป็นต้น ซึ่งการเหล่านี้เขาไม่เคยเป็นมาก่อนจนต้องพาส่งโรงพยาบาลประสาท ครั้งไหนเป็นมากก็ต้องช็อตด้วยไฟฟ้า หมอบอกว่าเขาจะต้องทานยาจนหมดอายุไขเพราะสมองขาดเกลือ ลิเธียม ป้าขญาติฝ่ายแม่เขาก็เป็นอาการนี้สองคน ญาติทางพ่อเขาก็มีอาการ เหมือนกันเลย จนมีใครบอกว่าเป็นกรรมพันธุ์ แต่พ่อแม่เขาไม่ได้เป็นค่ะ เราคบกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งตัวลูกเรียนจบปริญญาตรี และทำงานที่บริษัทจัดสรรบ้านและที่ดินแห่งหนึ่งได้ประมาณ1 ปี ก็คิดที่จะแต่งงานกับเขา พ่อและแม่ลูกก็ได้คัดค้านเอาไว้เพราะท่านไม่ชอบคนในตระกูลนี้ ท่านพูดเป็นภาษาชาวบ้านว่า คนก๊กนี้อย่ามาทำพันเลย และอย่างพ่อของสามีก็เจ้าชู้มาก มีเมียหลายคนแต่ลูกก็ไม่เชื่อฟังท่าน เพราะตอนนั้นความรักมันเข้ามาบังตา แล้วก็ เห็นใจแต่ค่ะ เป็นรักครั้งแรก ในสุดลูกก็ได้แต่งงานกับสามีที่มี อาการทางประสาทเพราะความสงสาร แต่อาการทางประสาทสามีก็เป็นเฉพาะบางช่วงเท่านั้นนะคะ โปรดอย่าเข้าใจผิด หากไม่มีอาการชีวิตของสามีเขาจะเป็นคนมีทรัพย์พอสมควร เพราะได้เงินจากการขายที่ดินที่เป็นมรดกบางส่วน เขาเคยทำ โรงกลึง ขนาดยักษ์ ขนาดย่อม แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เคยเงินไปทำธุรกิจ เอาเงินไปทำธุรกิจที่ดินร่วมกับเพื่อนแล้วก็ถูกเพื่อน จนหมดตัว แถมมี หนี้สินจ้ะ ตอนที่ลูกแต่งงานกับเขาในปีแรกลูกได้คุมกำเนิดไว้ก่อนเพราะยังไม่พร้อม หลังจากนั้นก็อยากมีลูกแต่ก็ยังไม่มีจน2 ปีผ่านไป ลูกจึงคิดสร้างพระธรรมกายประจำตัวภายนอกพร้อมทั้งจารึกชื่อให้ลูกให้กับลูกที่ยังไม่มาเกิด อะไรจะขนาดนั้น เพื่อหวังจะให้เขามาเกิด แต่ก็ยังไม่มา <laughs> จนต้องสร้างองค์พระแกนกลางจารึกชื่อหลวงปู่สดอีกเขาจึงได้มาเกิดเป็นเด็กผู้ชาย ตอนลูกตั้งท้องลูกไม่รู้เลยว่าท้องและมีเลือดออกจึงไปหาหมอ หมอบอกว่าลูกได้ตั้งครรภ์และบอกอีกว่า 50-50 นะ คืออาจแท้งบุตรได้ แต่คุณหมอก็ช่วยเต็มที่ได้ฉีดยากันแท้งให้ ในที่สุดก็พ้นขีดอันตราย ตอนใกล้คลอดมีอาการความดันสูงเหนื่อยง่าย เด็กอยู่ในท้องได้7 เดือนแล้วก็ไม่ยอมดิ้น คุณหมอบอกว่าครรภ์เป็นพิษไม่สามารถคลอดเองได้ต้องผ่า เอาเด็กออกแล้วก็บอกว่าตัวลูกจะมีบุตรไม่ได้อีกแล้ว เพราะเสี่ยงอันตรายมากจนถึงชีวิต ลูกชายของลูกคลอดมาแข็งแรงสมบูรณ์ทุกอย่าง ลูก ได้เลี้ยงลูกชายคนนี้ด้วยตัวเองตามลำพัง ด้วยสองมือนี่แหละ ลูกชายลูกเขาเป็นเด็กที่ฉลาดเรียนหนังสือเก่งใจกว้าง ชอบทำบุญชอบใส่บาตรแล้วเขาจะพูดเสมอว่า จะบวชให้แม่ ตอนนี้เขาอายุได้5 ขวบกว่าแล้วครับ แต่หลังจากที่ <laughs> แต่งงานมา สามีก็มีอุปนิสัยที่เปลี่ยนไปในทางลบ ไม่ช่วยทำงาน ทั้งที่ก่อนแต่งงานเขาจะช่วยทำทุกอย่าง อีกทั้งฝ่ายครอบครัวสามีตั้งแต่พ่อสามีก็ดื่มเหล้าเก่ง และพาผู้หญิงเข้าบ้านพี่สาวและพี่เขยของสามีก็ไม่ชอบตัวลูก แต่เหตุที่เกิดขึ้นโดยทิฏฐิของแต่ละคน สามีของลูกก็ไม่เคยปกป้องตัวลูกซึ่งเป็นภรรยาของเขาเลย ถึงเวลานี้ลูกต้องยอมรับสภาพวิบากกรรมนี้ แต่ลูกก็ไม่หมดกำลังใจเพราะใจของลูกอยู่ในบุญ และคิดว่าบุญเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ ลูกจึงทำบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ขาดและก็ใส่บาตรทุกวันจนปัจจุบันนี้ จนที่ลูกชายของลูกอายุได้1 ปีตัวลูกเองเป็นไข้เลือดออก จะเลือดซึมอยู่ใต้ผิวหนัง ต้องไปฉีดยา3 วันติดกัน จากนั้นลูกก็เจ็บออดแอดหมดแรงผอมลง คุณแม่ได้ไปหายาโบราณมาต้มให้ทาน ร่างกายจึงเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆจนแข็งแรงเป็นปกติ แต่ยังมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกไม่แข็งแรงอยู่ค่ะ น้องสาวของลูกมีลูกชายถึง3 คนทั้งที่เขาอยากได้ลูกสาว ลูกชายคนกลางน้องสาวตอนอายุ9 เดือน เคยมายกให้เป็นลูกทางธรรมของครูไม่ใหญ่ ตอนครอบครัวลูกได้มาถวายเพชรตาแมวค่ะ ซึ่งครูไม่ใหญ่ได้เมตตารับไว้และฝากเลี้ยงไว้ก่อน แต่ทำไมเขาจึงมีพฤติกรรมที่หลากหลาย ยากกับการที่ผู้ใหญ่จะเข้าใจ เช่นไม่ชอบให้ใครมอง ไม่ชอบให้ใครดู โดยเฉพาะพ่อแม่ ถ้าอารมณ์เสียใส่เขาเขาจะร้องไห้เลย ก็เอาอารมณ์ดีใส่เขาสิจ๊ะ เขาจะไม่ร้อง เวลาไปโรงเรียนครูถามอะไรก็จะพูดไม่พูดไม่ตอบ แต่เวลาอยู่บ้านเขาจะพูดเก่งมาก บางครั้งเชื่อมั่นตัวเองสูงมาก แต่ขี้อาย ไม่ใช่ เขาอายจากการทำบาปต่างหาก จึงยากต่อการเข้าใจค่ะ คำถามเลยนะคะ โอเค การที่ตามเงินจากการกัดปลา ไม่ใช่มั้งขายประกาศมั้ง ไปซื้อยารักษาโรคให้คนอื่นจะได้บุญบาปอย่างไร ช่วยคิดนะจ๊ะ กรรมอะไรทำให้คุณตาเป็นโรคลำไส้ทะลุ ก่อนตายคตินิมิตของคุณตาเป็นอย่างไรตายแล้วเป็นไหน ได้บุญที่อุทิศไปให้ไหมคะ กรรมใดยายจึงเป็นโรคหัวใจโต คตินิมิตของยายเป็นอย่างไร ยายตายแล้วเป็นไหน ได้บุญที่อุทิศไปให้ไหมคะ ตอนที่สามีหลงป่าเขาได้พูดคุยกับใครในป่า และเป็นจริงตามที่เขาเล่าให้ฟังหรือไม่ และสามีลูกมีกุมารทองอยู่ในตัวหรือไม่ ถ้ามีกุมารทองนั้นคืออดีตวิชาทั้งสองที่แม่เคยแท้งลูกใช่หรือไม่ สามีลูกทำกรรมอะไรมาถึงได้มีอาการทางประสาทและถูกเพื่อนหลอกจนหมดตัว ทั้งๆที่มีทรัพย์มาก อีกทั้งธุรกิจก็มาล้มเหลวทุกครั้ง ลูกทำกรรมอะไรมาถึงได้มาแต่งงานกับสามีทั้งที่รู้ว่าเขามีอาการทางประสาท ทำไมชีวิตแต่งงานถึงมีแต่ทุกข์ เราจะต้องสร้างบุญอะไรแก้ไขอย่างไรจึงจะพ้นวิบากกรรมนี้คะ เหตุใดลูกเกือบแท้งแต่ไม่แท้งอีกทั้งครรภ์เป็นพิษคลอดเองไม่ได้ ตัวลูกและลูกชายมีกรรมใดร่วมกันมาคะ เหตุใดลูกชายลูกจึงมาเกิดยาก จึงต้องสร้างพระธรรมกายจำตัวให้จึงได้เขามาเกิด การสร้างพระธรรมกายจำตัวเป็นสาเหตุได้ ให้ลูกได้ลูกชายมาเกิดหรือไม่คะ เขามาจากที่ดีๆไหมคะ ลูกชายลูกจะมีกรรมแบบสามีของลูกหรือไม่คะ กังวลแล้ว กรรมอะไรตัวลูกจะเป็นไข้เลือดออกปางตาย และมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกไม่แข็งแรงคะ น้องสาวลูกมีกรรมหรือทำบุญอะไรมาถึงมีแต่ลูกผู้ชาย3 คน ทั้งที่อยากได้ลูกสาว เอาก็ได้บวชพระตั้ง3 คนที่มีลูกสาวหรือลูกชายเป็นเพราะประกอบบุญกรรมมาอย่างไรจึงได้ลูกในเพศนั้นๆคะ เราจะสามารถสั่งสมบุญและอธิษฐานจิตให้ได้ลูก ในเพศที่ปรารถนาได้หรือไม่คะ ทำไมลูกคนกลางน้องยังมีพฤติกรรมที่ยากต่อการเข้าใจ ลูกชายสามน้องสาวจะมีบุญพอที่จะได้บวชตามที่น้องสาว ได้อธิษฐานไว้หรือไม่คะ ตัวลูกคุณแม่และพี่น้องทุกคนเคย ทำบุญร่วมกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ <laughs> ทำไมจึงได้มาเกิดเป็นพี่น้องกันที่รักกันมาก และได้ทำบุญทุกบุญร่วมกันมาอีกและร่วมกันอีก ครอบครัวนี้ก็จะรักกันมากเลย พี่สาวคนโตเป็นคนเดียวที่มาได้มาเป็นเจ้าหน้าที่วัด เขาทำบุญอะไรมาถึงได้มาเป็นอุบาสิกาอยู่ที่วัดคะ เขามีผลการปฏิบัติธรรมในอดีตเป็นอย่างไร และสร้างบารมีมา <laughs> อย่างไรคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า คุณตาขาย <laughs> ปลากัด แล้วเงินมาทำบุญ ก็เป็นบุญปนบาปเพราะวัตถุที่ได้มา ไม่บริสุทธิ์ ขายสัตว์ไปเพราะขายสัตว์ให้ไปทำร้ายกัน เมื่อวิบากกรรมส่งผลก็จะไม่ค่อยแข็งแรง มีโรคมาก แต่ก็จะรักษาให้หายได้แบบ เป็นเป็นหายหาย โดยบุญที่ได้นำเงินดังกล่าวมาซื้อยารักษาโรคชาวบ้านฟรีจ้ะ เนี่ยอันนี้บุญปนบาป คุณตาเป็นโรคลำไส้ทะลุเพราะกรรม กัดปลาในปัจจุบันเป็นหลัก รวมกับกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารในอดีตและปัจจุบันมาส่งผลจ้ะ คตินิมิตบุญสลับกับบาปใจจึงไม่หมองมากและไม่ใสเยอะจ้ะ ตายแล้วก็ไปเป็นพรหมเทวาระดับชั้นดี ในบุญที่เกิดจากการนำทานสงเคราะห์โลก และบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาตามประเพณี ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ท่านมีสภาพที่ดีขึ้นในทุกด้านจ้า คุณยายเป็นโรคหัวใจโตเพราะ กรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งในอดีตและปัจจุบัน และกรรมใช้แรงงานสัตว์มากเกินไปในสมัยที่เกิดในสังคมเกษตรกรรมรวมส่งผลจ้ะ มีคตินิมิตสว่าง ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทพธิดามีวิมานทองของชั้นดาวดึงส์เฟส 3โดยบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนา ได้ทานแบบสงเคราะห์โลกจ้ะ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ยิ่งมีทิพยสมบัติมากขึ้นจ้า สามีหลงป่าและได้พูดคุยกับใครนั้นก็
เป็นเศษกรรมสุรา
ไม่ได้เป็นเรื่องจริงเพราะมีเศษกรรมสุรา กับนับถือพวกไสยเวท คือทั้งดื่มสุราและเซ่นสรวงสุราอาจารย์ไสยเวท ทำให้เกิดอาการดังกล่าวตั้งแต่อยู่ในป่าจ้ะเนี่ยกรรมสุราเนี่ยแม่น้ำเมา ไม่ได้มีกุมารทองหรืออะไรดังที่เล่าให้ฟังมาจ้ะ เป็นภาพลวงตาที่เกิดจากกรรมบันดาลจ้ะ ให้สามีลืมเรื่องเหล่านี้เสียแล้วก็หมั่นสั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆจ้ะ สามีมีอาการทางประสาทและถูกเพื่อนหลอกจนหมดตัว ทั้งๆที่มีทรัพย์มากอีกทั้งธุรกิจก็มาล้มเหลวทุกครั้งเพราะ มีกรรมในอดีตที่เคยไปหลอกเขามาเหมือนกัน เรื่องมีอยู่ว่าชาตินั้นได้ไปทำการค้ากับเพื่อน เด็กโกงเพื่อนโดยหลอกเพื่อนว่าขาดทุนทั้งๆที่ได้กำไรมากมาย หลอกลวงไปเรื่อยๆจนเพื่อนหมดตัวจ้าช่วงแรกมีทรัพย์มาก เราเคยทำทานในอดีตอย่างเต็มที่ แต่มาเสียดายในภายหลังทั้งยังไปขอคืนอีก จึงทำให้รักษาทรัพย์อยู่ไม่ได้ด้วยเหตุต่างๆจ้า ลูกสมัครใจแต่งงานกับสามีที่มีอาการทางประสาทเพราะอันนี้น่าศึกษาเคยเป็นสามีภรรยากันมา ในอดีต ตัวลูกชอบทำกับแกล้มและรินเหล้าให้สามีคนนี้ เพราะไม่อยากให้ไปกินเหล้านอกบ้าน โดยวิบากกรรมดังกล่าวจึงสมัครใจแต่งงานทั้งที่รู้ว่าเขาเป็นโรคประสาทจ้ะ ชีวิตแต่งงานมีทุกข์เพราะ ปัจจุบันไม่ได้เชื่อฟังพ่อแม่ที่ห้ามปรามเอาไว้ กับความที่ไม่มีศรัทธาศีลทิฏฐิเสมอกันระหว่างครอบครัว ของเราและครอบครัวสามีเป็นต้นจ้า ลูกก็จะต้องทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาและทำหน้าที่กัลยาณมิตร อธิษฐานจิตให้ได้เจอแต่บัณฑิตนักปราชญ์ ถ้าจะมีครอบครัวขอให้ได้คนที่มีศรัทธาศีลทิฏฐิเสมอกันเป็นครอบครัวธรรมกายเป็นต้นจ้า ลูกเกือบแท้งแต่ไม่แท้งอีกทั้งครรภ์เป็นพิษคลอดเองไม่ได้เพราะ ในอดีตเป็นเศษกรรมได้ขายวัวท้องให้เขาไปฆ่ามาส่งผลจ้า อีกทั้งลูกชายก็มีเศษกรรมในลักษณะเดียวกัน แต่กรรมของเขาเบาบางแล้วจึงไม่แท้งจ้ะ ตัวลูกและลูกชายก็มีกรรมใกล้เคียงคล้ายกันจึงมาเกิดเป็นแม่ลูกกันจ้า ลูกชายลูกเกิดมายากจึงต้องสร้างพระธรรมกายเด็กจึงมาเกิดได้ ด้วยจิตอธิษฐานที่เกิดจากบุญที่ได้สร้างพระธรรมกายประจำตัวซึ่งก็เป็นส่วนเสริม เพราะอย่างไรก็ต้องมาเกิดเป็นแม่ลูกกันอยู่แล้วเนื่องจากมีบุญกรรมใกล้เคียงกันดังกล่าวจ้า ลูกชายคนนี้ก็มาจากที่สว่างมาเกิดแต่ไม่ได้มีวิบากกรรมแบบเดียวกับพ่อเขาที่มีอาการทางประสาทจ้า ลูกเป็นไข้เลือดออกปางตายเพราะกรรมในอดีตที่เคยเกิดในสังคมเกษตรกรรม เวลาโกรธก็มักจะทุบตีอย่างรุนแรงกับสัตว์เพื่อระบายอารมณ์ มีปัญหามดลูกไม่แข็งแรงเพราะกรรมในอดีตที่ขายวัวท้องให้เขาเอาไปฆ่า ก็มาเป็นเศษวิบากที่ทำให้มดลูกไม่แข็งแรงด้วยจ้า น้องสาวลูกมีแต่ลูกผู้ชายทั้ง3คนทั้งที่อยากได้ลูกสาวเพราะ ลูกชายทั้ง3คนที่เคยสร้างบุญร่วมกันมากับน้องสาวจึงมาเกิดเป็นแม่ลูกกันจ้า ดีใจไว้เถอะจ้าจะได้บวชพระทั้ง3องค์ ส่วนคนที่ได้ลูกชายและลูกสาวก็เพราะในช่วงจังหวะที่พ่อแม่ประกอบท่าทำกันนั้น ผู้ที่มาเกิดมีกรรมส่วนตัวที่เสมอกันกับพ่อแม่ เช่นผู้ที่มีกรรมกาเมเจ้าชู้และมีกรรมเสมอกับพ่อแม่ หรือมีกรรมร่วมกันกับพ่อแม่ ก็จะมาเกิดเป็นลูกสาว ส่วนผู้ที่ไม่มีกรรมกาเมเจ้าชู้ และมีกรรมเสมอกับพ่อแม่ หรือมีกรรมร่วมกับพ่อแม่ก็จะมาเกิดเป็นลูกชาย ถ้าลูกสั่งสมบุญทุกบุญและอธิษฐานจิตให้ได้ลูกที่ตัวเองปรารถนานั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับบุญเสมอกันหรือร่วมกันก็สมปรารถนาจ้ะ ลูกคนกลางน้องมีพฤติกรรมที่ยากต่อการเข้าใจเพราะ มีเศษกรรมสุรามาในอดีตนิดหน่อยให้เลี้ยงดูเขาให้ดี อย่าใช้อารมณ์เลี้ยง ค่อยๆสอนเขาด้วยเหตุด้วยผล แล้วมันชักชวนเขามาสร้างบุญไม่ช้าก็จะค่อยๆหายไปเองจ้า ลูกชายทั้งสามก็มีบุญบวชช่วงสั้นจ้าถ้าจะให้บวชยาวก็ต้อง ค่อยๆประคับประคองปลูกฝังความเข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตให้มากหน่อยจ้าตัวลูกคุณแม่และพี่น้องทุกคนเคยทำบุญร่วมกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงประเภทตามอารมณ์ บางทีก็เต็มที่บางทีก็เรื่อยๆจ้า เกิดมาเป็นพี่น้องที่รักกันมาก และทำบุญร่วมกันทุกบุญเพราะเคยสร้างบุญร่วมกันมาในอดีตเหมือนในปัจจุบันชาตินี้แหละจ้ะ พี่สาวโตพุทธนอนที่ผ่านมาเป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้ออกบวชตามพระราชาจนตลอดชีวิต และได้ตามครอบครัวมาสร้างบารมีกับหมู่คณะ โดยได้ทำหน้าที่เผยแผ่และมีผลการปฏิบัติธรรมพอตัวรอดกลับดุสิตบุรีวงบุญพิเศษได้จ้า ชาตินี้เมื่อมาเจอกันแล้วก็ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า